สวัสดีค่ะ เทศกาลตรุษจีนก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทุกคนทำขนมมงคลขนมเทศกาลค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นขนมปุยฝ้ายนมสดนั่นเองนะคะ สูตรนี้รับรองเลยค่ะ นุ่มหอมอร่อยมากๆ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยนะคะ มาดูวัตถุดิบส่วนผสมที่เราต้องใช้วันนี้นะคะ สิ่งแรกเลยก็จะเป็นแป้งเค้กค่ะ ซันจะใช้เป็นแป้งเค้กตราบัวแดงนะคะ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทรายละเอียด นมสดค่ะ ไข่ไก่ สารเสริม เอส พี ค่ะ ผงฟู น้ำมะนาว สีผสมอาหารสีชมพูค่ะ แล้วก็กลิ่นมะลินะคะ สำหรับถ้วยที่ใส่ขนมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นถ้วยจีบเบอร์ สามสองหนึ่งเก้า ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นกระทงทิวลิปสีแดง ซึ่งเป็นสีมงคลนะคะ มีขนาด ห้า เซนค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาร่อนส่วนผสมของแห้งกันก่อนนะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก น้ำตาลทราย แล้วก็ผงฟูค่ะ ร่อนทั้งสามอย่างลงในชามผสมเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นส่วนผสมของเหลวก็จะมีไข่ไก่ค่ะ นมสดรสจืดนะคะ หยดกลิ่นมะลิไปประมาณ สองถึงสาม หยดค่ะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายคนส่วนผสมให้พอเข้ากันนะคะ เข้ากันประมาณนี้ก็พอค่ะ ต่อไปเราก็จะนำส่วนผสมไปตีด้วยเครื่องตีให้ขึ้นฟูนะคะ ก่อนตีเราก็จะเติมสารเสริม เอส พี เข้าไปด้วยนะคะ ปาดตรงหัวตะกร้อได้เลยนะคะ แล้วก็ตีด้วยสปีดแรงประมาณ สิบ นาทีค่ะ คุณสมบัติของสารเสริม เอส พี ตัวนี้นะคะ จะทำให้ส่วนผสมขึ้นฟู แล้วก็โครงสร้างของขนมแข็งแรงไม่ยุบตัวค่ะ ตีมาจนครบ สิบ นาทีจนส่วนผสมขึ้นฟูประมาณนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปประมาณ สอง ช้อนชาค่ะ แล้วปรับเป็นสปีดต่ำตีต่อไปอีกประมาณสัก สาม นาทีค่ะ คอยปาดขอบอ่างด้วยนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดในส่วนของแป้งที่ตีไม่ทั่วถึงค่ะ ต่อไปเราก็จะตักแบ่งส่วนผสมมานิดหน่อยนะคะ เพื่อมาผสมกับสีชมพูค่ะ แบ่งมาประมาณนี้ก็พอนะคะ ต่อไปก็หยดสีผสมอาหารสีชมพูประมาณ สองถึงสาม หยดค่ะ แล้วคนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้ได้สีอ่อนประมาณนี้ก็พอนะคะ หรือใครจะเพิ่มสีขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่อย่าเข้มจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลานึ่งเสร็จสีเขาจะเข้มขึ้นอีกค่ะ ต่อไปเราจะรองถ้วยจีบด้วยกระทงทิวลิปสีแดงนะคะ ซึ่งสีแดงจะเป็นสีมงคลค่ะ ซึ่งกระทงจะหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ จากนั้นก็บีบส่วนผสมจนเต็มเสมอถ้วยจีบเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีถุงบีบก็สามารถใช้ช้อนตักใส่แทนก็ได้นะคะ ใช้ไม้เกลี่ยให้ตัวขนมเรียบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบส่วนผสมแป้งสีชมพูใส่ลงไปตรงกลางนิดหน่อยค่ะ ใช้ช้อนเล็กๆเกลี่ยให้แบนเรียบหน่อยนะคะ ต่อไปใช้ไม้จิ้มฟันจุ่มน้ำมะนาวแล้วกรีดลงไปบนหน้าขนมให้เป็นรูปเครื่องหมายบวกนะคะ วิธีนี้จะช่วยทำให้หน้าขนมของเราแตกสวยตามแนวที่เรากรีดไว้ค่ะ ในระหว่างนี้เพื่อนๆอย่าลืมต้มน้ำสำหรับนึ่งขนมรอไว้เลยนะคะ ในการนึ่งนะคะ น้ำในหม้อจะต้องเกินครึ่งหม้อมานิดหน่อย แล้วก็ต้องรอให้น้ำเดือดจัดก่อนค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟกลางประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็ดไอ้น้ำตรงฝาหม้อก่อนปิดนะคะ ไม่เช่นนั้นน้ำจะหยดใส่หน้าขนม จะทำให้หน้าขนมไม่สวยค่ะ ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ หน้าขนมแตกสวยพอดีเลยนะคะ ให้นำขนมออกจากถ้วยจีบมาพักไว้บนตะแกรงเลยนะคะ อย่าทิ้งแช่ไว้ในถ้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ก้นขนมของเราเปียกแฉะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ตัวขนมจะนุ่มฟูมากๆเลยค่ะ เนื้อขนมนุ่มฟู ทานแล้วไม่ฝืดคอนะคะ หอมความหวานกำลังพอดี อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ หรือว่าจะเป็นของฝากหรือเป็นขนมไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับขนมถ้วยฟูแทนความหมายว่าขอให้เจริญรุ่งเรือง เจริญงอกงามและเฟื่องฟูนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ